ถุงเสื้อไว้
ค่ะ
เล่านี้แล้วก็จังถามานับเงินบัดนี้ ยิบก็29 บาท
ค่ะ
เพราะว่า29 บาท ก็เลยว่าอัน พอไปก็เด้อพ่อจะไปหมองพุละกองสลากพุละสิให้มันออกแท้ๆละเพิ่นว่าได้แท้ๆเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยว่า โอ้ย ก็สาธุละพ่อเอ้ย FC สุคนก็จังสิได้ด้วยมั้งก็เขาก็สิดีใจก็เลยว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะเจ๊ตังจะพา FC นะคะ มาติดตามตัวเลขแนวทางกับน้องแอลนะคะ คนมีเซนส์นะคะ แล้วก็มีจิตสัมผัสนะคะสำหรับตัวเลขของน้องแอลนะคะ จะมาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ <coughs> โอ้เสียงแหบพี่น้อง <laughs> เสียงแหบเสียงแหบเจอน้องแอลพอดีค่ะท่านผู้ชม น้องแอลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาหอดมาถึงนะคะ เดี๋ยวมาคุยกับน้องแอลนะคะ ว่าโค้งสุดท้ายจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะคะ ว่ายังยืนยันตัวเลขหรือเปล่าว่าตัวไหนกันแน่เนาะเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนพี่น้องนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาติดตามกับน้องแอลมาจังไดแอลเบาสู่ FC ฟัง
กะเลขกะยังอยู่ตัวเดิมอยู่ค่ะย้ำตัวเดิมคือเก่าเพราะว่ามันก็029เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อคืนนี่ประจังมาฝันว่าอันพ่อโยนเงินให้29 บาท
เอามาคืนนี่ฝันอีกบ่
ค่ะ
โอ้
เพิ่นโยนเงินให้29 บาท
ค่ะ
ก็เลยเอา
อืม
ก็เลยว่า โอ้ย เอามาแล้วก็เลยเอาใส่ถุงข้างซ้ายค่ะข้างซ้ายนี่ล่ะใส่ถุงเสือข้างซ้ายมีปิดไว้บัดที่นี่
อืม
ก็ออกมาก็มานับเบิ่งก็29 บาทอีกดีดีเอาไปไว้แต่ให้มื้อตื่นยามเช้าเอาไว้ให้ลูกมึงซื้อกับข้าวเด้อบ่ซั่น
ค่ะ โอ้ค่ะ
ก็เลยอันว่า เอ้าก็เลยว่า เอ้าก็เลยฝันจังซี่เราก็เลยว่าอ้าวสิเขาอีหลีดิบ่เนาะก็เลยก็คิดอยู่เด้ตัวเองก็ได้
คือว่ามันจะเขาหรือบ่เขาสิบ่ค่ะ
แม่น
เพราะว่ามันดังแม่นบ่
แม่นมันดัง
แล้วไปตรงกันกับของแม่กายสิเนาะ
แม่นมันก็ตรงกันกับเฮาแม่ไก่อีกบัดนี้ก็จังโอ๊ยก็เลยว่า
ค่ะ
เลขน่ะมันก็ยังตัวเดิมเพิ่นก็ยังยืนยันตัวเดิมกับ
ค่ะ
เพิ่นไปแต่มื้อคืนนี่เพิ่นเอาเงินมาถิ่มให้29 บาทแล้วเพิ่นก็ไปแต่มื้อคืนนี่เพิ่นไปถวายอยู่กองสลากพุ่นล่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้
บัดนี้เพิ่นไปแล้ว ตอนนี้ก็เพิ่นว่าสิไปถาอยู่กองสลากเด้อมันให้มันเข้าเพิ่นว่า
แสดงว่าเพิ่นนี่สิไปเหยียบตัวเลขไว้ได้นี่เนาะ
จ้า
นะคะ เพราะว่ามื้อคืนบ่
มื้อคืนนี่
ฝันว่าเพิ่นเอาเงินมาให้
ฝัน 29 บาทฝัน
เฮ็ดจั่งใดน้องแอลกำเอาเลยบ่
เพิ่นก็เลยเอาเงินนี่ว่าซั่น
ค่ะ
กำเพิ่นก็หันหลังกำไปจั่งซี้ล่ะก็เลยอั่น
อืม
เจ้าของก็เลยฮับเอาฮับแล้วก็กวบกวบกวบแล้วก็มามันใส่ถุงเสื้อไว้
ค่ะ
เลาหนีแล้วก็จั่งท่ามานับเงินบัดนี้
อื ม
หยิบก็29 บาท
ค่ะ
เพราะว่า29 บาทก็เลยว่าอั่นพอไปก็เด้อพ่อสิไปหม้องพุ่นละกองสลากพุ่นละสิให้มันออกแท้ๆละเพิ่นว่าได้แท้ๆเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
ก็เลยว่า โอ้ย ก็สาธุละพ่อเอ้ย FC ซุคนก็จั่งสิได้ด้วยมั้งเขาก็สิดีใจก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะเว้ากับเลา
ถ้าแม่นว่า FC ซื้อได้นี่เพิ่นก็สิถูกหลายอยู่เดะเพราะว่าเพิ่นเบิ่งคลิปน้องแอลหลายอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะคนเป็นแสนเนาะน้องแอลเนาะ
แม่น ค่ะ จ้ะ
ดูคลิปน้องแอลนะคะตอนนี้ก็ประมาณแสนจะ200,000ละมั้ง
ค่ะ
นะคะ FC ของน้องแอลก็มีทั้งคนแบบว่า เข้าใจเนาะเพราะว่าเลขมันตรงกันน่ะนะเพิ่นนะบางคนก็ว่าดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนก็อาจจะว่าเอาตัวเลขตัวอื่นมาของเขามาอีหยังสิก็อยากให้เข้าใจพี่น้องก็ เจ๊ตังก็รู้สึกว่าน้องให้ก็ตามที่เพิ่นบอกนะคะแอดก็ทายทำให้ฟังแต่ว่าน้องก็มั่นใจว่า
จ้ะ ค่ะ
เลข
ของ
พอให้
พ่อให้ค่ะ เพิ่นเอาให้เพิ่นให้ตลอดทุกงวดคือใกล้งวดมานี่สมมุติว่า งวดนี้ถูกแล้ว
ค่ะ
ออกแล้วงวดนี้ถูกออกวันที่เท่านี้จั่งซี้
ค่ะ
ยามมื้อแลงมาเลาสิมาให้โลด
ถ้าออกปุ๊บนี่ คือตื่นเช้ามานี่เลขได้เลย
ได้เลยค่ะ
เพิ่นมักเลขคือเฮาเนาะ
จ้ะ
<laughs>
เพิ่นว่าได้เลยเพราะว่าอั่นซุม
เพราะว่าน้อง
FC อั่นซุมเก่าก็ เคยโทรมาอยู่แต่ว่า
ค่ะ
ก็ให้เขาไป แต่ว่าอั่นมื้อคืนวันศุกร์นั่นว่าสิโทรไปบอกอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันจักแม่นหยังแหน่ต่อหยังแหน่บัดทีนี้พี่น้องก็สิไปกรุงเทพ
ว่า ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดนำเขาเลยแล่นเฮ็ดหานั่นหานี่กับข้าวกับน้ำให้เขาลงกรุงเทพแหม
ก็คือวุ่นวายแหน่จักหน่อย
ก็วุ่นวายแหน่จักหน่อยก็เลยบ่มีเวลาโทรไปหาเจ๊ตัง
โอ้บ่ค่ะให้แสดงว่าเลขเข้าบ่นี่
ก็เลยเลขก็เลยเข้าค่ะเมื่อคืนนี้
เลขลาวบ่น้องแอล
เลขลาวค่ะ48กับ45บอกเขาไปเมื่อคืนนี้
แสดงว่า FC เก่าที่ น้องแอลเพิ่นเคยให้เบอร์แต่โดนพุ่นแล้วพี่น้องแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าตอนนี้น้องแอลยังบ่ทันได้อยากปล่อยเบอร์
ยังค่ะ ติดตามเจ๊ตังไปก่อนเพราะว่าหนูก็บ่ทันอยากปล่อยเบอร์
ไอ้งวดที่แล้วของไอ้ลาววันศุกร์นี่ว่ามันเข้าเลขหยังเกาะ
48กับ45จ้ะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยบ่
แม่นค่ะ
โอ้แล้วบัดนี้นั่นถ้าแม่นว่า FC เพิ่นอยากได้เลขคันซั้นคันน้องแอลช่วงบ่ได้มาถ่ายน้องแอลอันโทรบอกเจ๊ตังได้บ่ค่ะ
ได้อยู่ค่ะเพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกไอ้ FC นะเทื่อมาบ่ทันก็เทื่อเขาอันเฮาสิได้เว้าลงไปในคลิปเนาะ
จ้ะ
เทื่อผู้ใดโชคหมาน
จ้ะ
อยากทำบุญกับปู่
จ้ะ
ก็จะได้ ถ้าไอ้ทำบุญนำน้องแอลไปสิไหม
จ้ะ
เนาะ
จ้ะเพราะว่ามันก็มื้อวันศุกร์น่ะมันสับสนอีหลีก็เลยขอโทษ FC คือกัน เพราะว่ามันก็บาง FC เขาก็โทรมาเอาจั่งซี้ ว่าเลขลาวตัวใดตัวใดก็เลยบอกไปจั่งซี้เขาก็ได้หลายคนอยู่เขาโทรมาอวยพรหลายคนอยู่
ค่ะ
เพิ่งเซารับโทรศัพท์ไปเมื่อกี้นี่ล่ะ
เจ๊ตังก็ว่าอยู่โทรมาก็บ่รับฟังหันก็โทรมาแล้วเจ้าบ่รับหอยมาแล้วบุกมาโลด <laughs> สงสัยสิยากก็เลยวาจั่งซี้ย้านบ่
<laughs> ยากยากเสียงโทรศัพท์มีโทรศัพท์บ่ได้วางเลยช่วงนี้
ค่ะ เพราะว่า
เขาโทรมาเลขลาวเพราะว่าอั่นมื้อวันจันทร์นี่เขาก็ว่าเตรียมแหน่เด้อสิโทรมาอีกคือเก่าเขาว่าจั่งซี้
อืม
ได้บ่หลายก็เลยส่งให้หน่อยให้ใช้หน่อยเขาว่าจั่งซี้
ก็ให้
ก็เลยแล้วแต่เด้อหนูว่าแล้วแต่บ่ได้บังคับ
รอเนาะ
FC ได้เท่าใดก็อย่าแต่
ค่ะ
อยากให้ FC ทำบุญส่วนมากคัน FC สงสารก็
ค่ะ
FC ก็ส่งมาให้ใช้จั่งซี้นะ
คันแบ่งแล้วอันถ้าแบบว่าเจ้าของใช้จ่าย ก็มีแบ่งให้ทำบุญนิดนิดหน่อยก็บ่ว่ากันเนาะค่ะน้องแอลเนาะก็จะได้เอาเงินนี่ไปเฮ็ดบุญนำปู่คือเก่า
ค่ะบ่ว่ากัน แม่นค่ะเพราะว่าเราก็ทำเราเฮ็ดนำปู่
จ้ะ
แต่ว่า เมษานี่ประมาณวันที่ 15 เมษาอาจจะบวงสรวงอยู่เด้อค่ะ
อ๋อ
15 เมษาคือบวงสรวงอยู่
น้องแอลจะไอ้จัดไอ้พิธีบวงสรวงให้ปู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
โอ้เพราะว่าเลขมันเข้าบ่อยแม่นบ่
แม่นค่ะ
เข้าจักงวดแล้วน้องแอล
มันก็หลายงวดแล้ว เพราะว่ามัน4-5งวดแล้ว
อืม
5งวด6งวดแล้วก็เลยสิบวงสรวงให้เพิ่น
เข้าจักงวดก็5-6งวดแล้ว
จ้ะเพราะว่า5-6งวดแล้วมื้อคืนนี่งวดที่7คือเลขลาวมื้อคืนนี่มันก็เข้า
อืม
ก็เลยว่าสิ บวงสรวงให้เพิ่นวันที่15เมษา
อ๋อวันที่15เมษา
จ้ะ
แจ้ง FC สุขุสุคนเด้อค่ะอันนี้คือแจ้งล่วงหน้าเนาะถ้าผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะคะหันผู้ใดได้ติดตามได้รับชมได้เบิ่งคลิป
ค่ะ จ้ะ
อาจจะเป็น FC เก่าที่เพิ่นมีเบอร์โทรน้องแอลแล้วแล้วเพิ่นโชคหมานเพิ่นก็ได้ร่วมทำบุญมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าหลังจากนี้ไปถ้าเกิดว่าผู้ใดหมาน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อยากเฮ็ดบุญนำสะสมมาเทื่อละหน่อย
จ้ะ จ้ะ
มีหน่อยเฮ็ดหน่อย
จ้ะ
มีหลายเฮ็ดหน่อยก็บ่ว่า <laughs> ตามศรัทธา
บ่ว่าค่ะ ตามศรัทธาค่ะ
วันที่15เมษายนเนาะ
ค่ะที่ 15 เมษายน
นะคะจะเป็นพิธีบวงสรวง
ค่ะ
จ้ะวันนี้ตัวเลขที่น้องแอลจะยืนยันกับ FC ในงวดวันที่1เมษาค่ะน้องแอล
ก็คือ029แล้วก็15กับ85จ้ะ
029
ค่ะ
15และ85
จ้ะ
นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขนะคะ ก็เป็นตัวเลขตัวเดิมบอกค่ะน้องแอล
จ้า ตัวเดิมจ้ะ
เพราะว่าไอ้เมื่อคืนนี้น้องแอลกะฝันเนาะ
ฝันค่ะ
ปูมะยำเนาะค่ะเนาะ
มาย่ำค่ะ
พี่น้องนะคะ ก็เป็นตัวเลขนะคะที่น้องแอลให้มากับ FC นะคะ ตั้งแต่วันแรกนะคะที่เจ๊ตังมาถ่ายของน้องแอลเนาะคลิปแรกที่มาถ่ายนะคะ
ค่ะ
คนดูเยอะมากนะคะ ก็อยากให้โชคดีทุกคนนะคะ
ค่ะ
น้องแอลเพิ่นก็มั่นใจนะคะ เพราะว่าปูหายมาหลายงวดแล้วน้องแอลเนาะ
ค่ะ
ส่วนเบอร์โทรนะคะ เจ๊ตังถามน้องแอลแล้วตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะให้เบอร์โทรเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดน้องพร้อมแล้วน้องจะปล่อยเบอร์โทรให้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าใครที่โชคดีอยากร่วมทำบุญก็ทักมาทางแอดมินก่อนก็ได้ เอาเป็นว่าเลขเล่าเด้อพี่น้องนะคะ ถ้าน้องแอลได้ให้น้องแอลโทรบอกแอดมินนะคะ ถ้าจังหวะมาไม่ทันก็จะบอกตัวเลขไปในคลิปนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ 029 15 และ 85 งวดวันที่ 1 เมษายนนะคะ พ.ศ. 2568 นะคะถูกต้องไหมคะน้องแอล
จ้า
จังใดก็ขอบคุณน้องแอลเนาะที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางมาฝาก FC นะคะท่านผู้ชมเนาะมั่นใจ
ค่ะ
ว่างวดนี้เป็นจังได
ต้องเข้าแน่นอน
ฮะ
ต้องเข้าแน่นอน
ว่าจะไดเกาะ
ต้องเข้าแน่นอน
ต้องเขาแน่นอน
ค่ะ
029 15 แล้วก็ 85
ค่ะ
แต่ก็อย่าลืมไปกลับ
ค่ะ
ส่วน3ตัวนี้ให้ตัดเลนบ่
ก็ให้ตัดอยู่ค่ะ ส่วนสองตัวนี่ให้ตัดเลนอยู่ค่ะ
อย่าลืมนะคะ 029 ตัดเล่นด้วยนะคะท่านผู้ชมนะดังบ่ดังจังใดคันผู้ใดหาซื้อได้ก็ดีใจนำ
แม่นค่ะ ดีใจนำ FC ถ้า FC หาซื้อได้ก็ดีใจ แต่ว่าตัวของแอลนี่แอลก็ซื้อไว้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ ซื้อไว้หลายแล้วก็เลย
ของน้องแอลนี่จัดไว้แล้ว
จ้ะ
ลอตเตอรี่ได้บ่
ลอตเตอรี่เอาไว้ในบ้านจ้ะ
โอ้เอามาโชว์ FC แหน่ซื้อไว้อยู่บ่
ซื้อไว้แต่ว่า
ตัวใด
บ่ได้สามตัวได้ตัวกลับมันจะหายาก
มันหาอย่างเนาะ
แม่น
เพราะว่าเลขออกมาก็คือ
มันหายากอีหลีเลขออกมามันดังโลดแหมก็เลยมันหายากอีหลีก็ได้
ค่ะ
92สองใบนี่ล่ะค่ะ กับ15
ค่ะย้ำให้ FC หน่อยน้องแอลใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ